รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการตลอดระยะเวลา7ทศวรรษได้พระราชทานความเจริญความสุขสวัสดิ์แก่ประชาชนและผืนแผ่นดินไทยอเนกประการทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่เพื่อเป็นเกียรติภูมิของชาติและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทรงประจักษ์ในความเป็นช่างศิลป์ของคนไทยโครงการพระราชดำริในอันที่จะสร้างศิลปหัตถกรรมจากวัตถุดิบพื้นบ้านจึงถือกำเนิดขึ้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระราชประสงค์ให้ส่งเสริมงานศิลปาชีพเป็นอาชีพเสริมแก่ราษฎรเพื่อเพิ่มรายได้ให้เพียงพอแก่การดำรงชีพนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงช่วยขจัดปัญหาความยากจนสร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรของพระองค์ให้มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนบนพื้นฐานแห่งความภาคภูมิใจในการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป
เชิญเลยเชิญคุณเข้ามาแคสมาคุยลองกันดูสักทีงานดีและจะได้รอยยิ้มฟรีฟรี บริษัทฮาไม่จำกัดบริษัทฮาไม่จำกัดบริษัทฮาไม่จำกัดบริษัท ฮาไม่จำกัด เชิญเลยเชิญคุณเข้ามาแคสมาคุยลองกันดูสักทีงานดีและจะได้รอยยิ้มฟรีฟรี บริษัทฮาไม่จำกัด
สนับสนุนความฮาโดยเชียร์เจ้าซีเกมรับโชคแจก35ล้าน
ไม่จำกัด
สวัสดีครับบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มมาแล้วครับผมทางไทยรัฐทีวีหมายเลข32ครับผมเวลา บ่ายโมง 45แบบนี้นะฮะมาเจอพวกเราได้เลยนะครับผมแน่นอนนะครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆมาบอกเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เชียร์เจ้าซีเกมนะครับรับโชคแจก35ล้านบาท ง่ายๆเลยแค่เข้าแอป Shopee นะครับแล้วปัดขวาหาโลโก้นะครับซีเกม แล้วก็ซื้อ e-wallpaper e-wallpaper เนี่ยก็คือคุณสามารถซื้อได้ไม่อั้นเลยนะครับแค่10บาทนะ ซื้อประเทศไหนเนี่ยลายไหนก็ได้เลยนะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากลุ้นรางวัลนะครับ400กว่ารางวัลรวมมูลค่ากว่า35ล้านบาทครับ
ทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม
ทุกอาทิตย์แจกละ1ล้านบาท
แล้วถ้าเรารู้ว่าเราได้รางวัลเราจะรู้จากไหน
ก็เดี๋ยวเขาจะมาบอกเราหมดเลยเพราะว่าเรามีข้อมูลในแอป Shopee อยู่แล้ว
เข้าใจไหมที่น้องอธิบาย
ขออีกทีได้ไหม
ไอ้น้องมาดิ
อ่านเลยอ่าน
มึงเอาไปนั่งอ่านไปพี่ ตรงนั้นเลยคนเดียวเลยเดี๋ยวผมจะได้ทำงานกัน พวกเราทำงานกันพวกเราทำงาน
เวลาซื้อ e-wallpaper เนี่ยเราก็เลือกเชียร์แต่ละประเทศได้เลยแล้วถ้าเกิดเราเลือกเชียร์ไทยเนี่ยเวลาเราไปเชียร์นักกีฬาไทยที่สนามเนี่ยเราก็โชว์ e-wallpaper ได้เลยเหมือนแบบว่าเราเป็นธงชาติไทย
ซีเกมเริ่มเมื่อไหร่ครับแจ็ค
เริ่มช่วงต้นธันวาครับ
9 ธันวา
ก็เริ่มจับกันเลย
ถูกต้องครับผมแต่มาครบแก๊งแบบนี้นะอยากถามหน่อยดีกว่าว่า นั่น ครอบครัวแต่ละคนเนี่ยเลี้ยงดูปูเสือยังไงเราอินกับใครมากที่สุดในครอบครัว
วันนี้คุมเกมเลยนะเราเนี่ย วันนี้คุมเกมเลยนะ
รายการยันช้อปปิ้ง ยันเข้ากระทู้นี้
เฮ้ยไม่ธรรมดาย
อมรับไหนๆก็ไม่หาแล้วก็ไปแนวนี้เลย
หาอยู่
ยังไงคุมเกมยังไง
พ่อแม่แต่ละคนหรือว่าญาติพี่น้องเราอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ย เราอินกับใครสุด
เติบโต
ใช้ชีวิตตามแบบต้นแบบเราใคร
ต้นแบบที่เราใช้ชีวิตดูแบบเขาแล้วเราเอามาทำใน
ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเรา
ตั้งแต่เกิดมา
ถูกต้อง
เราเติบโตมากับใครว่างั้นใครเลี้ยงดูมา
ตาตี
ลุงลงต้องตาตีเลย
เหรอ
ตีอย่างเดียวเลยตาตีไม่เคยทำอะไรให้เราได้เป็นแบบอย่างเลย
แล้วลุงลงไปทำอะไรให้ตาตีตีครับ
นิดหน่อยแกก็ตีอะ
อย่างเช่นอะไรนิดหน่อย
ยอดปุ๋ยอ้อย
ฮะ
ยอดปุ๋ยอ้อย เวลาปลูกอ้อยพออ้อยมันขึ้นมาสักสูงประมาณขนาดนี้เราต้องไปหยอดปุ๋ยถ้าหยอดตรงโคนเราไปหยอดตรงปลายดินน่ะปลายดินแล้วน้ำมันก็ไหลไปทางอื่น
ตีแรงอ่ะตีแรง
ทำให้ปุ๋ยไม่เข้าราก แค่นั้นแหละ
กี่ขวบตอนนั้น
โอ้โหตบหัวกูกระจายเลยอ่ะ
พี่ลงก็เติบโตมากับ มือของคุณพ่อ แล้วติ๊กกี้ล่ะครับ
ผมตั้งแต่
ใครเป็นไอดอลเรา
คือผมตั้งแต่เด็กเนี่ยจริงๆแม่เลี้ยงผมครับ
แม่
เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กเลยพ่อเนี่ยไม่เคยเลี้ยงผมเลยนะพ่อก็จะออกไปเที่ยวทุกวันครับพี่นุ้ยลูกคนอื่นไม่มีใครเอาพ่อเลย
ผับบาร์อะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ครับมีแต่ผมเนี่ยต้องตื่นแบบตีสองตีสามทุกวัน
เติม
มาเปิดประตูบ้าน
ให้พ่อ
ให้พ่อได้เข้าบ้านเพราะไม่งั้นแม่เนี่ยจะล็อก
จริงๆ
ประตูบ้านพ่อ
แสดงว่าคุณก็ไม่ได้เจ้าชู้หรอกมาเจ้าชู้เพราะว่าอาจจะแบบ
คือผมจริงผมไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่าผมต้องเอาพ่อผมเป็นไอดอล
เดี๋ยวโตขึ้นมาพ่อแบบโอ้ยลูกโตขึ้นมาไม่มีใครได้กูสักคน
ใช่
ต้อง
เดี๋ยวเป็นปมเดี๋ยวเขาฆ่าตัวตายทำไมผมก็เลยคิดว่าอ่ะพ่อผมนี่แหละไอดอลผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือพ่อทั้งสองคนเลยเมื่อกี้ก็พ่อตาตีอันนี้ก็คือพ่อนิกกี้แล้ว ตาแต๊กเหมือนกันนี่สองคนแล้วนะ
คุณไตรภพ
เอามาฝั่งทางนี้บ้างดีกว่าครับคุณมีใครเป็นไอดอลครับทั้งสองคน
เกมนี่คุ้มเกมนี่
ของผมนี่เติบโตมากับคุณยาย เพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆเลยพ่อกับแม่แยกทางกันอยู่แล้ว โหน่งกับนุ้ยเนี่ยก็เติบโตมากับยาย
ครับ
ยายก็เป็นหมอนวดแผนโบราณอ่ะนวดตามบ้านอ่ะ ถึงเวลาก็มาตำสมุนไพรละตำลูกประคบมั่ง อย่างสมมติวันนี้ไปสองบ้านก็ต้องมีสัก6ลูกแล้วเพราะมันใช้ซ้ำไม่ได้ คนไข้คนนี้ก็ใช้เสร็จก็ทิ้งคนไข้คนนี้ใช้เสร็จก็ทิ้งแล้ว เราก็มีหน้าที่ที่เป็นหลานก็ต้องตำเราก็ตำเสร็จปุ๊บได้แค่ 2-3 ลูกเราก็จะหนีไปเล่นทอยเส้น เอาไปเลยก็หน้าศาลเจ้าพ่อท้าวฮิรัญ แลกเหรียญเต็มเลย มาเลยมาเลยโอ้โห
เอาใช้กินเงินเหรอ
กินเงินดิพี่ อันนี้เล่นกินเงินก็ทอยเล่น โดนไปใครใกล้เส้นก็ได้
ครับผม
ยายมาตามมาเด็ อยู่ไหนอยู่ไหนกำลังเล่นทอยเส้นเลยไปกับไอ้โหน่งด้วยนะ แต่ไอ้โหน่งเนี่ยยายรักที่สุด
หลานรัก
หลานรักที่สุดเลยไป บอกแล้วไม่เล่นการพนันไม่เล่นการพนันไหนมือไหนมือไหนเรา ถนัดมือนี้เราไม่ให้เรารู้อยู่แล้วยายจะทำอะไรเรายื่นมือไม่ถนัดให้เลย เดี๋ยวเกิดมือนี้เสียหายไปทำไง
คอยไม่ได้
คอยไม่ได้ยื่นมือนี้ให้พอยื่นไปปุ๊บ มีดที่ปอกไผ่อะโคตรคมเลยอะเฉาะมานี่เลยจ้าเลยนี่ยังอยู่เลยหลักฐานเนี่ย โดนเส้นเลือดดำอ่ะ
โอ้ยยายนะ
ยายอ่ะฟันนะด้วยความโมโหฟันไม่ยั้งอ่ะแกคงไม่รู้ว่ามีดแม่งคมแค่ไหนมั้ง
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วพอจึ้งโอ้โหเลือดออกเงี้ย
ปี๊ดเลย
แกรู้สึกยังไงแกยายอ่ะ
ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ผมกดเลือดผมไว้ ผมหันไปหาไอ้โหน่งเลยหันไปหาไอ้โหน่งไอ้โหน่งมาเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ลายต่อไป
เหมือนแบบส่งซิกไปให้เอ้าแล้วไอ้โหน่งอะอย่างเงี้ย ยายมึงพาน้องมาเหรอพาน้องมาเหรอดึงมือไอ้โหน่งกดลงไปแค่นี้ชอก
ฮะ
โอ้ยาย
โอ้ยายหมดเลยยาย โอ้ยาย
ศักดินา
ไม่แล้วยายแก
ไม่เท่ากัน
แกไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอที่ทำหลานเลือดออกขนาดนี้
ให้ยายไปหยอดปุ๋ยกับตาตีได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ คือเติบโตมากับว่ายายอยากให้เป็นคนดีแต่ไอ้โหน่งมันเป็นคนน่ารักไง
คล้ายๆกับเจี๊ยบ ผมก็โตที่พิษณุโลกอยู่อำเภอบางทองกกไม้แดงพ่อกับแม่เลิกกัน พ่อไม่รู้ว่ามีผมเพราะแต่งงานเสร็จปั๊บพ่อก็ไปเล่นละครเล่ไงแม่ก็ท้องขึ้นมาท้องเสร็จปั๊บพอคลอดลูกแม่ก็ต้องมีเหตุจำเป็นจะต้องไปอยู่อิตาลี ผมก็เลยต้องอยู่กับยาย ยายเป็นคนเลี้ยงยายรักมากไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มียายหาเลี้ยงผมโดยการเป็นหมอดู เป็นหมอดูประจำหมู่บ้านใครป่วยใครอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ไปหาหมอนะเพราะว่าคลินิกมันไม่มีเขาก็จะมาหายาย
หมออะไรหมอรักษาหรือหมออะไร
หมอดูเลย
ดูแบบไหนดูดวงดูไพ่ดูอะไร
ไปดูเลยว่าไปโดน
ดูลายมือหรือดูไพ่
เขาใช้ไอ้นี่เว้ยเขาจะเรียกหญ้าคา หญ้าคาที่มุงหลังคาเขาจะเด็ดมาอันหนึ่งแล้วก็จะเอาแต่แบบก้านมันอย่างเดียวแล้วเขาจะมาวัดเป็นคืบตัวเองวัดเสร็จปั๊บก็จะคืบหนึ่งก็จะหักหญ้าคา
ตัวพี่เจี๊ยบเองคิดว่ายายแม่นไหม
ก็มันยังเด็กอยู่แต่คนก็มาดูกันเยอะนะชาวบ้านชาวช่องก็มาดูครั้งละ50 ตังค์
โอ้โหเยอะไหม
มันเป็นเงิน
น้อยมาก
ไปโรงเรียนก็คือเอาตอนนั้นก็เยอะนะ
50 ตังค์เองนะ
50 ตังค์สลึงนึงคือเยอะแล้ว
ถูกมากเลย50 ตังค์
ก็คือเด็กๆก็คือยายเลี้ยงมา
คือรักยายแหละใช่ไหมรักยาย
เพราะยายเป็นผู้หญิงมันก็เลยทำให้ผมจิตใจเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นคนดีทุกวันดี
ถือว่าน่ารัก
มากดีมาก
ใช่ไหมออน
ดีมาก
ไอ้อาร์มบ้าง
ครับ
อาร์มก่อน
ถ้าเกิดเก่งเนี่ยได้พ่อผมเก่งจบป.7 แต่ว่ามีเงินมีทองมีมอเตอร์คอร์สขี่ไปจีบแม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าได้แม่จริงอ่ะ แม่อยากได้ขยัน แม่ผมขยันมากตอนที่พ่ออยู่แม่ไม่ให้พ่อทำงานเอ้ยพ่อไม่ให้แม่ทำงานเลยใช่แต่ว่าตอนพ่อเสียปุ๊บแม่ก็ต้องดิ้นรนขึ้นมาทำงานยืนขายของอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมมาเป็นคนที่มีซุ้มในมหาลัยซุ้มแรกๆเลย ซุ้มน้ำที่เด็กตอนพักเที่ยงอะเด็กจะมาลุมเลยขายทุกอย่างสับปะรดข้าวกล่องน้ำชง
แม่ก็แจ๋วเหมือนกันนะแม่เลี้ยงเดี่ยว
เขาไม่เคยปอกสับปะรดอะผมไปนั่งมองเขาปอกจนมือเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องตัดตาสับปะรดอะจนเขา
ปอกสับปะรดนี่ยากมากต้องตัดตรงตา
ใช่ครับจนเขาเก่งขึ้นมาก็เลยคิดว่าได้ความขยันและอดทนจากแม่
ก็ได้ความ
ไอ้ไทยนี่ตามไม่ชูไหมตามไม่ชูไหม
พ่ออยู่แล้วครับเพราะว่าตอนเด็ก ตอนโตได้สักประมาณแป๊บหนึ่งพ่อแม่ผมก็เขาเลิกกัน ก็ผมก็จะอยู่กับพ่อ ก็อยู่กับพ่อเขาก็จะสอนก็เรื่องเล่นตลกเรื่องอะไรเงี้ยครับ
และไอ้เบจิงนี่เอามาจากไหน
คณะลุงโย่งเนี่ยแหละครับ ผมดูตอนนั้นคนเล่นเนี่ยน่าจะลุงเตี้ยพิจิตร ลุงเตี้ยพิจิตรไม่จริงอะไรเงี้ย
มันมายังไงนะมุกนี้มันมาไงนะอันแรกอ่ะกัน
ไปเห็นไปยืนดูข้างนอกไปดูอะไรมา
ไปดูไก่มาสิ
ไปดูไก่มาทำไมอ่ะ
ทำไมไก่มันถึงบินได้อ่ะ
เอ้าไก่มันมีปีกมันก็มีปีกมีขนมันเลยบินได้
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
เครื่องบินไม่เห็นมีขนยังเห็นบินได้เลย
ไอ้เครื่องบินมันมีปีกมันเลยบินได้
ไม่จริงอ่ะพระแถวบ้านไม่เห็นมีปีกบินทุกเช้า
พระท่านมีขาแล้วแกก็เดินบินไป
ไม่จริงอ่ะนาฬิกาไม่เห็นมีขาเลยยังเดินได้เลย
นาฬิกามีเข็มถึงเดินได้
ไม่จริงอ่ะในท้องฉันเมื่อคืนไม่เห็นมีเข็มเดินทั้งคืน
ว้ายในท้องมันไม่ได้รับของเสียไปเยอะเลยแปลไปพลังงานพอได้รับของเสียมันถึงเดินได้
ไม่จริงอ่ะ
ทำไม
ถังขยะรับของเสียทั้งวันไม่เห็นเดินไปไหนเลย
ว้ายนี่
น่ารักมากเลย
ครับผม
ครับ
กัดมั่งดีกว่ากัดก็รุ่นใหม่
ถ้าของผมก็ ต้องเป็นพ่อกับแม่ครับ
โตมากับพ่อกับแม่อยู่ครอบครัวอบอุ่น
ใช่ครับเป็นครอบครัวแล้วก็ฐานะทางบ้านก็ปานกลางค่อนไปทางยากจนแต่พ่อแม่ผมดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็นคนออกแนวตามใจเขาไม่บังคับลูกว่าลูกจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องชอบอย่างนี้จะต้องไปทางนั้นจะต้องเป็นราชการจะต้องไปนี่เขาปล่อยฟรีเลยครับว่าเราชอบอะไรให้ไปทำอย่างนั้นและทำให้ดีที่สุดแล้วพ่อแม่ผมเนี่ยเขาออกแนวจะเป็นห่วงผมมาก ผมก็ชอบเล่นกับเพื่อนชอบเล่นกีฬา เล่นบาสเนี่ยผมบอกเล่นบาสตัวสูงก็ไปเล่นบาสไปตั้งแต่บ่ายโมงทุ่มผมยังไม่เข้าบ้านเลยมันจัดเล่นกับเพื่อน แม่ผมมาตามมาดิ โกรธจัดเลยบอกนี่เขาเป็นห่วงกันหมดเลยเนี่ยฮะไปไหนทำไมไม่บอกใครเลยว่ามาเนี่ยหาทุกหมู่บ้านแล้วรู้ไหมผมเห็นแม่มางั้นผมเลยทุ่มลูกบาสใส่แม่เลย
เฮ้ย
เอาไปทุ่มทำไมอ่ะ
อ้าวก็แม่ผมเป็นห่วง
อ้าวไม่ใช่ห่วงบาส
เหรอ
อ่ะไอ้แจ็คมากดีกว่า
เดี๋ยว
ก็จบแม่เป็นห่วงแล้ว
แม่บอกว่าพ่อแม่เนี่ยครับ โชคดีว่าที่ได้ดำเนินชีวิตมาทุกวันนี้ก็ด้วยพ่อแม่ด้วยเพราะว่า อย่างผมอยากจะเล่นตลกชอบดูตลกก็มาจากที่ครอบครัวครอบครัวชอบดูตลกเห็นเราชอบมาทำอาชีพนี้ผมเรียนจบแล้วเขาไม่เคยบังคับผมว่าต้องไปต่อปริญญาตรีปริญญาเอก
ไม่ได้บังคับ
พอผมเรียนจบปุ๊บอยากทำอาชีพมีอาชีพเขาสนับสนุนเต็มที่เลยไม่ห้าม
ออสดีกว่า
ต้นแบบชีวิต
ใครเป็นไอดอลเราใครเป็นแบบชีวิตของเรา
พี่นุ้ยครับ
พี่นุ้ย
ครับผม
ทำอะไรตามนุ้ยที่นุ้ยเขาเนี่ยแล้วเรามีภูมิใจเนี่ยเรื่องอะไรของนุ้ย
ภูมิใจเรื่องอะไรครับ
ภูมิใจเรื่องอะไร
ไปนุ้ยไปเที่ยวกันเจนไง
เป็นคนพาเขาไปเที่ยวไปกางเต็นท์
ระหว่างพ่อเรากับพี่นุ้ยเนี่ยรักใคร
พี่นุ้ย
โอ้โหทิ้งพ่อทิ้งแม่กับทิ้งพี่นุ้ยทิ้งใคร
พี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยชอบ
ยังรักอยู่
ทิ้งแล้วก็รัก
อย่างไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
ใช่
ถ้าเกิดดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงจะไปกับพี่นุ้ยไหม
ไปครับ
แต่ว่าเป็นมุก
ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า
แต่ก็ยังไม่ทิ้งพี่นุ้ย
เหลือน้องแจ็คแล้วครับ
แบบอย่างของพี่แจ็คครับ
พ่อกับแม่ถ้าให้เลือกได้เลยก็คือคุณแม่ครับเพราะว่า
แม่เปิ้ล
เพราะว่าพ่อจะดุพ่อจะแบบแนวทหารอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะโตมาก็เริ่มมีรักพ่อแล้วแต่พ่อก็ยังดื้ออยู่ก็รักประมาณดื้อ
แจ็คนิสัยเหมือนใครระหว่างพ่อกับแม่เนี่ยความกวนตีนของแจ็คเนี่ยคือได้มา
แม่ได้แม่
แม่
เป็นคนขี้เล่นเป็นคนสนุกใช่ไหม
แต่พ่อจะดุหน่อยนึงจะกลัวพ่ออะไรเงี้ยแต่พอโตมาก็เริ่มแบบรู้สึกแบบ ก็เอามุมดีๆของพ่อมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือตอนเด็กเราก็อาบน้ำกับพ่อแหละ
คือต้องแยกกัน ว่าได้พ่อแบบพ่อแบบนี้
ใช่
แต่ถ้ามาทางแม่ก็จะนิสัยแบบนี้
สุดท้ายแล้วก็คือพ่อแม่ก็ยังไงเราก็ต้องรัก
ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
ยังไงต้องทิ้งไม่ได้
ช่วงหน้ามาพบกับแขกรับเชิญสองสาวดาว TikTok ที่น่ารักผสมป่วนจากเมืองกาญจน์น้องออยและน้องดรีม
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่แคมเปญเชียร์เจ้าซีเกมรับโชคแจก 35 ล้าน ZENSE MORE นะครับและ Shopee นะครับร่วมมือกันสร้างประวัติศาสตร์นะครับในการร่วมเชียร์กีฬาผ่านระบบอีคอมเมิร์ซนะครับครั้งแรกของประเทศไทยนะครับในการเชียร์ทัพนักกีฬาให้เป็นเจ้าซีเกมครั้งที่ 33 ครับวิธีการซื้อก็ง่ายมากเลยครับเข้าไปในแอป Shopee ปัดซ้ายเจอโลโก้ซีเกมส์นะครับเลือก e-wallpaper ประเทศที่คุณเชียร์นะครับกรอกอีเมลให้เรียบร้อยแล้วก็กดสั่งสินค้าเท่านั้นเองนะครับเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นโชค 35 ล้านแล้วลุ้นได้ถึง 2 ต่อครับต่อที่ 1 ครับทองคำมูลค่า 1 ล้านบาททุกสัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับและต่อที่ 2 นะครับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 15 ล้านบาทพร้อมรถยนต์รถจักรยานยนต์มือถือและรางวัลอื่นรวมมูลค่ากว่า 35 ล้านบาทนะครับหมดเขตในการสั่งซื้อนะครับวันที่ 19 ธันวาคม 2568 รีบซื้อกันเข้ามาครับยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากและนี่คือการจับรางวัลครั้งที่ 4 แล้วนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีรับรางวัลทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทมาลุ้นกันเลยครับอ่ะเจ้าหน้าที่มา มาเลยมา ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับใบเดียวนะครับใบเดียวนะครับ ได้แล้วนะครับ ใครเลือกซื้อ e-wallpaper ของประเทศไทยเตรียมลุ้นได้เลยผู้โชคดีของเรานะครับทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท คุณผมสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาเขียนภาษาอังกฤษหมด PHENNUNG โชคดีครับรับทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท ใครอยากโชคดีแบบนี้ครับง่ายๆเลยครับเข้าไปซื้อ e-wallpaper ในแอป Shopee นะครับสามารถเข้าไปซื้อได้ถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้ ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับแล้วเจอกันในการจับรางวัลครั้งต่อไปนะครับวันที่ 9 ธันวาคมโอ้โหพิธีเปิดซีเกมเลยผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่จำกัด